สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชม และผู้ติดตามหัวหน้าจร CATซิ่งนะคะทุกคนคะวันนี้เราอยู่กับ
ยืดเส้นยืดสายหน่อย
เจ้าไข่ลานฟันปีศาจค่ะทุกคนคะวันนี้ วันนี้จะมาทำอะไร หัวหน้าจรจะมาทำอะไร อะ
โอ้น่าน้อยบอกอุตส่าห์แอบมา
ทำ ทำอะไรก็ทำไป
ออกมาเจอ
นะ ทำอะไรก็ทำไปเพราะ เจ๊พึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ติดธุระสองวันค่ะทุกคนค่ะไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ลง
อี
ไม่ได้ลง
เห็นไหมเห็นไหมต้องหนี <laughs> อ๋อจอดนั่นแหละ เราต้องหนีครับเรารู้ทันครับ
ไม่ได้ลงคลิปเลย เอฟ ซี เพราะว่าอะไรเจ๊พึ่งมัวแต่ไปหาเห็ดอยู่
โอ้หาเห็ด
ฟินกับการหาเห็ดน่ะเอ็ก เออเห็ดยูคาน่ะโอ้ย
ไว้ลูกพี่หน้ารถคอย
สนุกสนานมากเลย
นี่ครับต้องระวังครับ
ว้าว
รถไฟคันใหญ่ๆครับ
ว้าวว้าวว้าว อ่ะไปแล้วค่ะหัวหน้าจรจะไปทางไหนไปทำอะไร มา ลองมาดูกัน เอาโอ้โอ้ นั่นนั่นนั่น สุดจัดประหลัดบอกถ้าไม่บอกก็จะจัดเออ โอ้ยเพิ่มพลังบวกให้กับทุกคนนะคะทุกคนค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะมาเรามายืดเส้นยืดสายเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เอาให้มันแบบ ให้หายงอแงซะเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานมาก็หลายวันพอสมควรนะคะทุกคนค่ะตั้งแต่วันที่สิบสอง อ่ะสิบสองค่ะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โห หนึ่งอาทิตย์เกือบหนึ่งอาทิตย์นะคะทุกคนค่ะอ่ะจัดไปค่ะ ลุย
เอาข้าวเมียทุกคนเอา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 กาว่า
โอ้ โอ้
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ย ไปสุรินทร์หรือเปล่า
หลังจาก หยุดงานหลายวันครับ เจ๊ก็ มาพบหัวหน้าจรวยเช่นเคยครับ
โอ้
แล้วเราจะมาลุ้นกันว่าหัวหน้าจรวยจะทำอะไรครับ
น้องเล็ก จิโทจัจิโทปัจจิโท โอ้ไงเนี่ยโอ้ยสงาบอยู่สงาบอยู่อะเจ๊ บรรยากาศน่านอน ไม่ได้อยากออกมาสักเท่าไหร่แล้ววันนี้น่ะ อยากไปหาเห็ด
ฮะ
ไม่รู้
ที่ไหนนะ แก่น
คักนะ กินข้าวค่ะทุกคนค่ะ กินหลายๆคนน่ะ
เอ๊ะยามไหนมึงสิไป
ทำไม
มึงไม่ได้ตั้งใจมาไทยทางนี้เลยเหรอ
โอ้ลูกพี่
อ้าวอ้าว แบบไหนเนี่ย
เดี๋ยวแรกก็นึกว่าลูกพี่ไม่ออกงานเนาะว่าผมจะไปหาเจ้ายักษ์ตรงนี้
อืมเป็นยังไงไป
พอดีออกมาพอดีจ้าเอได้จังหวะพอดีเลย
เมนูของเราค่ะวันนี้
แรกโทรหาพี่เนตรแต่เช้าแล้ว
ข้าวเหนียวไก่ย่าง หัวหน้าย่างไปพุ่นแล้ว นี่ค่ะ
ทีแรกโทรหาพี่เนตรแล้วว่าหัวหน้า
คือที่ทำงานของเรานะคะ เดี๋ยวน้องเล็ก น้องเล็กอ่ะคนขับทะเลซ่า คนขับทะเลซ่า มาตัดไม้
จากที่ว่ากำลังจะโทรหา
น้องเล็กรับงานพิเศษ นี่แหละ น้องเล็กมารับจบ
อันนี้ขุดขยายแล้ว
อืมฝนก็ตกพี่น้อง ฝนลิ้นแล้ว หัวหน้าอีสานสิเฮ็ดงานแล้วบ่เนาะเนาะ หลากอย่างมากนะนั่น โอ้ หลากขอนไม้หลากกิ่งไม้หลากต้นไม้ อืม เอาหัวหน้าจอยไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพูดมุดไปอีกแล้ว อันนี้ก็เอามา นี่แบ่งแบ่งแบ่งไว้ให้น้องเล็กเขาตัดแล้วค่ะมันจะได้ตัดง่ายโอ้ น้ำใจทำได้เพื่อให้น้องโอเคอะแล้วค่อยเจอกันนะคะอีกคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ